สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะเรื่องฮานาโกะคุงวิญญาณติดที่ตอนที่ 3-4 นะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยค่ะ เปิดมาที่อาโออิกำลังคุยกับเนเน่จังนะคะ ซึ่งอาโออิเนี่ยก็เล่าเรื่องสิ่งลี้ลับลำดับที่ 2 ให้เนเน่จังฟัง ชื่อเรื่องว่าบันไดมิซากิ ห้ามทำลายกฎของบันไดนั้นเด็ดขาด โดยการทำลายกฎนั้นเนี่ยคือการไปเหยียบบันไดขั้นที่ 4 นะคะ หากเราเผลอไปเหยียบบันไดขั้นที่ 4 เนี่ย เราจะถูกส่งไปโลกของคนตาย ว่ากันว่าถ้าถูกส่งไปแล้วจะถูกสับเป็นชิ้นๆชิ้นๆชิ้นๆชิ้นเป็นหมื่นชิ้นเลยนะ ซึ่งในตอนเย็นเนี่ยจะมีคนเห็นเลือดเนี่ยนองอยู่ที่บันไดขั้นที่ 4 ด้วยนะคะ ซึ่งอาโออิเนี่ยก็บอกนะคะว่าถึงเธอเนี่ยจะไม่ค่อยชอบเรื่องพวกนี้เพราะมันน่ากลัว แต่ว่าถ้าเธอเล่าแล้วเนเน่จังมีความสุขเนี่ยเธอก็โอเค ซึ่งระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่นะคะ คุณครูเนี่ยก็มาเรียกอาโออิจังให้ไปที่ห้องพักครู ซึ่งเธอเนี่ยก็รีบไปนะคะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเธอเนี่ยจะหาเรื่องหลอนๆอย่างเงี้ยมาเล่าให้ฟังอีกนะ ซึ่งหลังจากที่เธอไปนะคะ เช้าวันต่อมาโต๊ะของอาโออิเนี่ยก็หายไป ซึ่งเนเน่จังเนี่ยก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมถึงได้หายไป และอาโออิเนี่ยก็ไม่มาโรงเรียน เธอเลยเดินไปถามกับอาจารย์ว่า อาจารย์คะอาโออิอะหายไปไหน โต๊ะของอาโออิน่ะหายไปไหน ตัวของอาจารย์เนี่ยก็ถามออกมานะว่า อาโออิในห้องเรามีชื่ออย่างนั้นด้วยเหรอ ซึ่งเนเน่จังเนี่ยก็ถึงกับตกใจเลยนะคะ แล้วเธอเนี่ยก็รีบวิ่งออกจากห้องเรียนไประหว่างนั้นเธอก็โทรหาทางบ้านของอาโออินะคะ ซึ่งปรากฏว่าทางบ้านเนี่ยบอกว่าที่บ้านเนี่ยไม่รู้จักคนชื่อนั้นเลย ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ระหว่างนั้นเธอก็วิ่งสวนกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งผู้ชายคนนั้นเนี่ยทำให้โทรศัพท์เธอร่วง และเขาเนี่ยก็เก็บโทรศัพท์ขึ้นมาให้ เธอเนี่ยก็คิดนะคะว่าเขาว่าสุภาพบุรุษสุดๆเลย แต่เธอเนี่ยก็คิดนะคะว่านั่นน่ะไม่ใช่เวลา เธอเนี่ยก็เลยวิ่งไปหาฮานาโกะนะคะ โดยไม่รู้เลยว่าหลังจากที่เธอเนี่ยวิ่งหนีไปแล้วเนี่ย ผู้ชายคนนั้นเนี่ยได้ส่งนกสีดำบินตามเธอไปนะคะ พอเธอเนี่ยไปถึงห้องน้ำนะคะ ฮานาโกะก็ไม่อยู่ เธอเนี่ยก็เลยวิ่งไปทั่วเลย จนสุดท้ายนะคะ เวลาเนี่ยก็เลยมาถึงตอนเย็น ถึงได้เจอฮานาโกะเนี่ยอยู่ที่ห้องน้ำ ฮานาโกะเองเนี่ยก็ได้ฟังเรื่องที่เนเน่จังเล่ามาแล้วนะคะ และระหว่างนั้นเนี่ยโคเนี่ยก็รีบวิ่งมา แล้วก็กระชากคอเสื้อฮานาโกะก่อนจะถามว่าฮานาโกะอะทำอะไรกับเพื่อนของเขา เพราะเพื่อนของเขาทั้งสองคนเนี่ยได้หายตัวไปนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ทำเหมือนกับไม่รู้จักเพื่อนคนนั้นเลยด้วย ตัวของเนเน่จังเนี่ยก็บอกเหมือนกันว่าเธอเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ตัวของฮานาโกะเองเนี่ยก็พูดออกมานะคะว่าบันไดมันเป็นเรื่องของบันไดระดับที่2ยังไงล่ะ ซึ่งเขาก็เล่านะคะว่าเพื่อนของทั้งสองคนเนี่ยน่าจะถูกพาไปยังเขตแดน ซึ่งเขตแดนเนี่ยก็คือที่ที่กั้นระหว่างโลกแห่งความเป็นกับโลกแห่งความตาย ไม่มีอะไรเกิดที่นั่น แล้วก็มีอะไรตายที่นั่นด้วยเหมือนกัน แล้วฮานาโกะเนี่ยก็พาทั้งสองคนไปที่หน้าบันไดมิซากิ และเขาเนี่ยก็บอกนะคะว่าไปตามหาเพื่อนของทั้งสองคนกัน แล้วก็จับมือโคกับเนเน่จังนะคะ เดินขึ้นบันไดไปทีละขั้นจนถึงขั้นที่ 4 และทั้ง 3 คนก็วาร์ปมาอยู่ที่เขตแดนนั่นเอง ฮานาโกะเนี่ยก็บอกนะคะว่าดูเหมือนบันไดมิซากิเนี่ยจะทำตามใจตัวเองอยู่นะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยโทรศัพท์นะคะมันก็ดังขึ้นมา ซึ่งโทรศัพท์เนี่ยบอกนะคะว่าให้ช่วยตามหาร่างกายของเธอให้หน่อย เริ่มจากแขนขวาก่อนเลยก็แล้วกัน เธอเนี่ยเคยใช้แขนนั้นอะเขียนชอล์กด้วยนะ แล้วทั้ง 3 คนเนี่ยก็ช่วยกันตามหาแขนขวานะคะจนทั้ง 3 คนเนี่ยหาจนเจอแล้วนั่นเอง แล้วก็ไปใส่ส่งไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปด่านต่อไป ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้โทรเข้ามาก่อนจะบอกนะคะว่าตามหาแขนซ้ายของเธอให้หน่อย ก่อนที่จะเริ่มสอนเธอจะประกบมือทั้งสองข้างไว้ด้วยกัน แล้วก็ภาวนา หลังจากเสียงในสายพูดจบนะคะ ก็ตัดจบไปเลย ซึ่งตัวของโคเนี่ยก็ถามออกมานะคะว่า ไม่มีอะไรที่ทำให้ลำดับที่ 2 อ่อนแอลงเลยเหรอ ซึ่งฮานาโกะเนี่ยก็บอกนะคะว่ามันก็มี ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยก็คือสิ่งของสำคัญของลำดับที่ 2 นะคะ ก่อนจะตุยอะไรอย่างนี้ มันเนี่ยจะช่วยเพิ่มพลังให้ แต่ถ้าทำลายมันได้เนี่ย ก็จะทำให้ลำดับที่ 2 อ่อนแอลง จนไม่สามารถรักษาเขตแดนนี้เอาไว้ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งฮานาโกะเนี่ยก็บอกนะคะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะอยู่ส่วนที่ลึกที่สุดหรือส่วนที่สูงที่สุดก็ได้นะ แล้วพอทั้ง 3 คนมองขึ้นไปนะคะ ข้างบนมันก็สูงแบบสูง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 มากๆเลยนั่นเอง ซึ่งฮานาโกะเนี่ยก็พยายามปลุกใจทุกคนนะคะว่าเฮ้ยสู้ๆนะไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร แล้วพอตามหาชิ้นส่วนร่างกายในหมายเลขโทรศัพท์มาเรื่อยๆนะคะ ทั้ง 3 คนเนี่ยก็หันไปเจอ หุ่นที่ตัวเองประกอบในชั้นบนสุดนะคะ แล้วลำดับที่ 2เนี่ยก็เดินออกมา ซึ่งตัวของเนเน่จังเนี่ยก็สงสัยนะคะว่า เพราะว่าเธอเนี่ยไม่มีร่างกายเลยโทรขอร้องให้ช่วยเหลือ แล้วถ้างั้นทำไมเธอเนี่ยถึงได้มีร่างกายอย่างนี้ล่ะแบบสมบูรณ์เลยนะคะ ตัวของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยที่ได้เห็นหุ่นที่ทั้ง 3 คนประกอบนะคะ ก็รีบวิ่งเข้าไปดูนะคะ แล้วเธอเนี่ยก็หันมานะคะ ซึ่งทั้ง 3 คนเนี่ยก็คิดนะคะว่าต้องโดนโกรธแน่ๆเลย ว่าทำร่างกายอะไรไปให้เนี่ย เพราะว่าแบบแขนนะคะ ข้างหนึ่งก็เป็นแขนหุ่น ข้างหนึ่งก็เป็นแขนหุ่นไม้มีกล้ามนะคะ ซึ่งแบบมันแปลกมากๆเลยนะคะ เพราะฮานาโกะเนี่ยเขาบอกว่าให้หยิบอะไรก็ได้ใส่ๆไป ซึ่งตัวของลำดับที่2เนี่ยก็บอกนะคะว่าหุ่นนี้เนี่ยมันดีมาก มันแตกต่างจากหุ่นที่ผ่านมาเลย ตัวของเนเน่จังเนี่ยก็ไม่เข้าใจนะคะ แล้วเธอเนี่ยก็ถามกับลำดับที่2นะคะว่าเห็นเด็กคนอื่นเนี่ยนอกจากพวกเธอไหม ตัวของลำดับที่2เนี่ยก็บอกนะคะว่าก็อยู่รอบๆพวกเธอเลยไม่ใช่หรือไง แล้วข้างหลังของลำดับที่2ก็เป็นตุ๊กตามากมายสูงเหมือนภูเขาเลยนะคะ ก็คือลำดับเด็กที่ทำผิดพลาดนั่นแหละ แล้วเธอเนี่ยก็บอกให้หุ่นน่ะเดินให้เธอดูหน่อยสิ ซึ่งหุ่นเนี่ยก็เดินนะคะ แล้วคือมันขยับได้น่ากลัวมาก แล้วมันก็ล้มลงไปเลย ตัวของลำดับที่2ก็บอกว่าน่าเสียดายจัง และเธอเนี่ยก็ได้หยิบกรรไกรขึ้นมาพร้อมจะสับกันแล้วนะคะ เธอเนี่ยได้พูดออกมานะคะไม่ต้องเป็นห่วง เธอเนี่ยจะสับเป็นชิ้นๆอย่างดีสวยๆเลย ตัวของฮานาโกะเนี่ยก็พูดออกมานะคะว่า สิ่งสำคัญของลำดับที่2เนี่ยไม่น่าจะอยู่ชั้นบนสุด คงอยู่ล่างสุดใช่ไหมล่ะ แล้วฮานาโกะก็หันไปเห็นเนเน่จังที่ไปกอดร่างของอาโออิที่กลายเป็นตุ๊กตาแล้วก็กำลังร้องไห้ ตัวของฮานาโกะก็เลยพูดขึ้นมานะคะว่า เด็กคนนั้นน่ะยังไม่ตายสักหน่อยจะเสียใจไปทำไม ตัวของเนเน่จังเนี่ยก็ถามนะคะว่าหมายความว่ายังไง ตัวของฮานาโกะก็บอกนะคะว่าไม่มีอะไรเกิดแล้วก็มีอะไรตายที่นี่ เธอคนนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่เหมือนกัน ตัวของเนเน่จังเนี่ยก็เลยบอกนะคะว่าเธออาจจะทำทุกอย่างเลย ตัวของฮานาโกะเนี่ยก็ยิ้มชั่วร้ายออกมานะคะ แล้วก็ชั่วร้ายมากๆซะด้วย ซึ่งฮานาโกะก็บอกนะคะว่าพูดเองแล้วนะว่าจะทำทุกอย่างน่ะ แล้วเขาเนี่ยก็จับเนเน่จังมัดเชือกนะคะ แล้วก็ปาลงไปข้างล่างเลย ซึ่งเนเน่จังเนี่ยก็กลายเป็นปลาแล้วก็ไปสู่จุดลึกที่สุดของเขตแดน แล้วฮานาโกะเนี่ยก็ช่วยกันสู้กับโคนะคะ ซึ่งโคเนี่ยก็แขนกลายตุ๊กตาไปแล้วข้างหนึ่ง ซึ่งเนเน่จังเนี่ยก็ตกลงมายังส่วนที่ลึกที่สุดของเขตแดนนั่นเอง เธอเองเนี่ยก็ได้ไปเจอกับสมุดเล่มหนึ่ง มันเป็นเหมือนกับไดอารี่ของใครบางคนที่เขียนเอาไว้ว่าวันนี้เธอได้แกล้งเด็กสนุกมากเลย ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็ไปเจอไดอารี่เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ไปเจอหน้าหนึ่งเขียนว่าถูกมิซากิตัดผมให้ แล้วมิซากิเนี่ยก็ให้กรรไกรกับเธอมา เธอเนี่ยจะเก็บเอาไว้เป็นอย่างดีเลย ตัวของเนเน่จังเนี่ยก็คิดนะคะว่า กรรไกรนั้นเนี่ยน่าจะเป็น สิ่งของสำคัญของระดับที่2นะคะ ซึ่งเนเน่จังเนี่ยก็อ่านไปเรื่อยๆจนไปเจอหน้าหนึ่งเขียนว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันถ่ายรูปร่วมกับทุกคน ซึ่งลำดับที่2เนี่ยก็เขียนเอาไว้นะคะว่าเธอเนี่ยก็ได้ถ่ายด้วย แล้วก็เจอหน้าหนึ่งถูกเขียนเอาไว้ว่าเธอเนี่ยได้ยินข่าวลือมาว่ามีคนตกบันไดเสียชีวิตด้วยนะ แล้วมิซากิเนี่ยก็ไม่มาหาเธอหลายวันแล้ว เธอเนี่ยคิดว่าจะถามเรื่องนี้กับมิซากิสักหน่อย ซึ่งเธอเนี่ยก็เปิดไปเจอหน้าต่อๆไปต่อๆไปนะคะ มันเนี่ยก็ถูกเขียนเอาไว้นะคะว่าวันนี้มิซากิก็ไม่มาอีกแล้วไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเธอเนี่ยไปเห็นหน้านึงถูกเขียนไว้ว่าบางทีมิซากิอาจจะไม่กลับมาแล้วก็ได้ ถ้ามิซากิไม่กลับมาแล้ว ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเธออะสร้างมิซากิขึ้นมาใหม่ก็ได้ หลังจากเธออ่านจบนะคะลำดับที่2เนี่ยก็เดินเข้ามาหาเธอ แล้วก็บอกนะคะว่ามาแอบอ่านไดอารี่คนอื่นเนี่ยไม่ดีเอาเลยนะ ตัวของเนเน่จังเนี่ยก็เลยบอกออกมานะคะว่าสิ่งที่คุณลำดับที่2ทำเนี่ย เธอไม่ทำเพื่อมิซากิเลย เธอทำเพื่อความสบายใจของตัวเองไม่ใช่หรอ ซึ่งในตอนที่เนเน่จังกำลังจะโดนลำดับที่2โจมตีนะคะฮานาโกะเนี่ยก็ใช้ฮาคุโจไดเข้ามาช่วยเอาไว้ และฮานาโกะก็ปรากฏตัวขึ้นมานะคะ มาในสภาพที่สะบักสะบอมมากๆอะนะ และฮานาโกะเนี่ยก็ถามกับเนเน่จังนะคะว่าเจอสิ่งของสำคัญของลำดับที่2หรือเปล่า ซึ่งตัวของลำดับที่2เนี่ยก็หัวเราะนะคะ ก่อนจะถามกับลำดับที่7หรือก็คือฮานาโกะไปว่าที่เธออะเล่นด้วยเมื่อกี้หรือที่สู้กันเมื่อกี้น่ะได้ผลขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งเธอเนี่ยก็บอกนะคะว่าเธอจะหั่นทั้งสองคนเป็นชิ้นๆเลย แล้วกรรไกรเนี่ยก็กำลังจะจัดการทั้งสองคนเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยฮานาโกะเนี่ยก็ช่วยเนเน่จังไว้แล้วก็บอกว่าไปทำลายสิ่งของสำคัญของลำดับที่2ซะ เดี๋ยวเขาอะจัดการขวางไว้ให้ ตัวของลำดับที่2เนี่ยก็บอกฮานาโกะไปว่าอย่ามาเกะกะ แล้วตัวของตุ๊กตาเนี่ยก็ได้วิ่งมาขวางทางเธอเอาไว้นะคะ แล้วตัวของลำดับที่2เนี่ยก็บอกนะคะว่าถ้าไม่มีสิ่งของสำคัญเธอก็สร้างมิซากิขึ้นมาไม่ได้ ตัวของเนเน่จังเนี่ยเธอก็กระโดดข้ามไปเลยนะคะ แล้วเธอเนี่ยก็รีบวิ่งไปนะคะ ไปที่สิ่งของสำคัญของลำดับที่2ก็คือกรรไกรนะคะ และเธอเนี่ยก็ทำการแกะยันออกเพื่อทำลายสิ่งของสำคัญ หลังจากนั้นนะคะ เขตแดนเนี่ยก็พังทลายลงมา เธอเนี่ยก็นอนสลบอยู่นอกเขตแดนนะคะ ก่อนที่เธอเนี่ยจะได้เห็นความทรงจำที่อยู่ในสิ่งของสำคัญชิ้นนั้นนะคะ เธอเนี่ยเห็นภาพของลำดับที่2นะคะกำลังโดนตัดผมโดยผู้ชายคนหนึ่งอยู่ ซึ่งหลังจากที่ตัดผมเสร็จนะคะ ผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็บอกนะคะว่าให้ขยับตัวได้แล้วล่ะ แล้วเขาเนี่ยก็ยื่นกรรไกรให้กับลำดับที่2ไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พานักเรียนของเขานะคะมาถ่ายรูปที่นี่ ซึ่งนักเรียนของเขาก็บอกนะคะว่าเขาว่าเคยโดนแกล้งตรงนี้ด้วยนะ ตัวของมิซากิเนี่ยก็บอกว่า เราจะถ่ายกันตรงนี้แหละ แล้วก็บอกกับลำดับที่2นะคะว่าเธอก็มาถ่ายด้วยกันสิ แล้วก็ดึงตัวของลำดับที่2ออกมาจากรูปปั้นสุนัขจิ้งจอกนะคะทำให้ ตัวของนักเรียนมิซากิแล้วก็ลำดับที่2เนี่ยได้ถ่ายรูปด้วยกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเนเน่จังเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมา ซึ่งหลังจากตื่นมานะคะ เธอก็ถามหาโคเลย ตัวของฮานาโกะเนี่ยก็เลยบอกมานะคะว่าโคอ่ะสู้สุดใจเลย สภาพเนี่ยก็เลยกลายเป็นตุ๊กตาทั้งตัวแล้ว แล้วเขาเนี่ยก็จับสุนัขจิ้งจอกขึ้นมานะคะ แล้วก็บอกนะคะว่าเนี่ยคือร่างที่แท้จริงของไมมิซากิ ซึ่งตัวของลำดับที่2เนี่ยก็พูดอะไรไม่ถูกใจฮานาโกะนะคะ ตัวของฮานาโกะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาอ่ะจะจับลำดับที่2อ่ะทำอูด้งจิ้งจอกเลย ตัวของ ลำดับที่2เนี่ยก็เลย หยุดพูดไปเลยนะคะ ตัวของเนเน่จังเนี่ยก็ยื่นรูปมาให้นะ แล้วก็บอกว่าเธอขอโทษนะที่เธอทำลายสิ่งของสำคัญ คุณสุนัขจิ้งจอก เธอให้ได้เท่านี้แหละ ตัวของลำดับที่2เนี่ยก็บอกนะคะว่าเธอชื่อยาโกะ รอบหน้าให้เรียกเธอว่ายาโกะนะ แล้วก็อย่ามาจับเธอมั่วด้วยล่ะ เธอไปก่อนนะ สาวเธอเนี่ยก็บอกต่อด้วยนะคะว่า เดี๋ยวเด็กๆที่กลายเป็นตุ๊กตาพรุ่งนี้ก็เป็นปกติเองแหละ แล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับเธอ ตัวของเนเน่จังเนี่ยก็เลยถอนหายใจแล้วก็บอกว่าลุงเนี้ยจับยาโกะทำอูด้งสุนัขจิ้งจอกดีกว่านะ แล้วเธอเนี่ยก็ทำหน้าตาดูเครียดๆนะคะ ตัวของฮานาโกะเลยถามว่าเป็นไร เนเน่จังเนี่ยเลยบอกนะคะว่าพอเธอโล่งใจแล้วเนี่ยจู่ๆเธอก็หมดแรง ตัวของฮานาโกะเนี่ยก็เลยมาหอมแก้มเธอนะคะ ตัวของเนเน่จังเนี่ยนางก็เขินเลยนะคะ ตัวของฮานาโกะเนี่ยก็บอกนะคะว่าเป็นเครื่องรางทำให้มีความสุขน่ะ ตัดมาที่ผู้ชายที่เดินชนกับเนเน่จังนะคะ เขาบอกกับผู้หญิงคนนึงว่าคุณหนูกลับมาแล้ว ซึ่งเขาพูดเสียงดังมากเลยนะคะ ตัวของผู้หญิงผมสีเขียวก็เลยปาสมุดอัดหัวเขาไปทีนึง แล้วบอกอย่าพูดเสียงดังสิ เดี๋ยวอาจารย์ก็จับได้หรอก แล้วนกกระดาษสีดำเนี่ยก็บินไปหาเธอนะคะ ตัวของเธอเนี่ยก็เหมือนฟังอะไรบางอย่างจากนกกระดาษสีดำอยู่ ตัวของเธอเนี่ยก็บอกว่า อ๋อ ถ้างั้นก็ราบรื่นดีสินะ ตัดมาที่โคนะคะ โคเนี่ยก็คิดนะคะว่าเขาอะถูกลืมแล้วหรอ เป็นยังไงบ้างคะกับการสปอยตอนที่3-4 ซึ่งอาจจะมีภาพบางส่วนที่ขาดหายไปบ้าง เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ เราอะทำคลิปเสร็จแล้วนั่นเอง แต่ว่าตัวคลิปนั้นเนี่ยมันหายไปนะคะ เราเนี่ยก็เลยต้องทำใหม่ทั้งหมดเลย แล้วรูปภาพบางส่วนเนี่ยก็หายไปด้วยนะคะ เพราะเราลบทิ้งไปแล้วนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตัวแอปที่เราใช้บันทึกภาพใน จะพูดยังไงดี จะเป็นแอปที่ใช้บันทึกภาพที่จะนำมาสปอยนะคะ ซึ่งตัวแอปนั้นเนี่ยเกิดมีปัญหานะคะทำให้ไม่สามารถใช้ได้ ตอนนี้กำลังพยายามแก้ไขปัญหานี้อยู่ ต้องขออภัยสำหรับความผิดพลาดด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใจดีเนี่ยกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ